น้ำมันทอดซ้ำอันตรายที่ไม่ควรมองข้าม มีอันตรายอย่างไร เราจะต้องสังเกตอย่างไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเผยแพร่ข้อมูลโดย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ น้ำมันทอดซ้ำมีอันตรายที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ในน้ำมันทอดซ้ำเนี่ยก็จะมีสารโพล่า นะครับ ตรงนี้จะเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ มีสาร โพลีไซคลิกอะโรมาติก ไฮโดรคาร์บอน ก็จะเสี่ยงต่อโรคมะเร็งลำไส้และโรคกระเพาะอาหาร มีไอระเหยนะครับ ก็จะเสี่ยงต่อโรคมะเร็งปอด ตรงนี้เป็นอันตรายนะครับ จากสารต่างๆ ที่อยู่ในน้ำมันทอดซ้ำ ทีนี้เราควรจะสังเกตและหลีกเลี่ยงอาหารที่ทอดจากน้ำมันนะครับ ที่เกิดควันมากตอนทอด หรือมีกลิ่นไหม้ เหม็นหืน ข้นหนืดผิดปกติ มีสีดำคล้ำ หรือเกิดฟองนะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นน้ำมันที่เราไม่ควรใช้นะครับ หากจะต้องปรุงอาหารเองเนี่ย เราจะต้องกินอย่างไรนะครับ เราไม่ควรใช้น้ำมันทอดอาหารซ้ำเกิน 2 ครั้ง อย่าซื้อน้ำมันที่ผ่านการใช้แล้วเนี่ยมาทอดต่อ ซื้อน้ำมันในภาชนะบรรจุที่มีฉลากชัดเจน และก็มีเลขสารบบอาหาร 13 หลักนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันทอดซ้ำมีอันตรายนะครับ เราไม่ควรจะนำมาใช้นะครับ